ไปครับลูกค้าใจร้อนนะดู YouTube เมื่อคืนแล้วมาเลยนะ แสดงว่าหน้าท้องผมนี่ก็ทำงานได้อยู่นะ <laughs> นะครับไปดูกันนะเดิมเดิมเลยฮะหน้ายาวโช้คเดิมโอ้ใช้งานมาพอสมควรนะเนี่ย โช้คเหมือนจะมีคราบ นะครับ เหมือนจะมีคราบแล้วแหนบเดิมๆครับ นะ แหนบเดิมๆนุ่มไปนะครับแล้วก็แผ่นเนี่ยสองแผ่นเนี้ย แผ่นหนึ่งแผ่นสองเนี่ย หนานะฮะ หนา ก็เลย นั่งน้อยกระแทกนะครับนั่งน้อยกระด้างแล้วกันอ่ะนั่งน้อยกระด้างนั่งมากกระแทก เห็นรอยกระแทกไหมฮะ นั่งมากกระแทกนะครับ แล้วก็ภายในคันนี้เป็น เบาะญี่ปุ่นสีน้ำตาลก็จะน้ำหนักมากกว่าเบาะเมืองไทยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะว่าปกติความสูงท้ายรถเนี่ยจะประมาณ73 73 74คันนี้ความสูงท้ายรถเหลือแค่71 72เบาะก็หนักเอาเรื่องอยู่ <laughs> หนักกว่าของงานบ้านเราเป็น100 กิโลเลยนะครับถ้าท้ายต่ำลงมาขนาดนี้นะ ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เปลี่ยนแผ่น2ออกนะครับผมจะเอาแผ่น2ออกนะฮะอันนี้สูตรของทางร้านนะครับอาจจะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ ดีไม่ดีฉันใดเนี่ยลูกค้าร้านเราก็เพียบนะฮะลูกค้าร้านเราก็เพียบเลยนะผมจะเอาแผ่น2นะฮะหนาๆนี่นะครับมาทำเป็นแผ่นที่4นะครับ มาทำเป็นแผ่นที่4จริงๆแล้วคือแผ่นที่5ผมจะใส่เข้าไปแทน2แผ่นบางๆพอแผ่นบางมันก็ให้ตัวง่ายนะครับพอแผ่นบางมันก็ให้ตัวง่ายพอแผ่นหนามันก็ให้ตัวยาก ผมไปพิสูจน์ให้ดู ที่เครื่องดัดผมกัน นะครับแผ่นนี้หนานะฮะ12 มิลนะครับ หนาเท่ากับแผ่นของ ที่อยู่ ในรถนะครับ ผมจะยาวออกมานะครับ จากจุดหนุนนะครับยาวมาประมาณ1 เมตรนะครับแล้วผมจะออกแรงกดนะดูนะ นี่ผมออกแรงกดเห็นไหมฮะ ดูด้านนี้แล้วกัน เนี่ย มันก็จะยุบลงไปประมาณสักเซนหนึ่งอะไรเนี้ยด้วยแรงของผมเท่าๆกันเนี่ยนะเดี๋ยวไปดู อีกแผ่นหนึ่ง คราวนี้เรามาดูแผ่นบาง2แผ่น7 มิล2แผ่น72เท่ากับ14ถ้าดูด้วยความหนาเนี่ยหนากว่า12 มิล1แผ่นใช่ไหม มาดูตอนผมออกแรงกดกัน จากจุดหนุนออกมาประมาณ1 เมตรเท่ากันนะครับ ผมจะออกแรงกดเท่าๆกัน เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ฮะ เขาจะยุบตัวง่ายกว่า พอเขายุบตัวง่ายกว่าเขาก็จะนุ่มนวลกว่า นะครับต้องขับตัวเปล่าอาการตึ๊ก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 ตอดหลังเราตอดผู้โดยสารก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็แผ่น2ที่เอาไปทำเป็นแผ่นที่5เพื่อเพิ่มค่า K ตอนนั่ง9คน10คน ก็จะทำให้นั่ง9คน10คนไม่ย้วยนะฮะ อันนี้คือนั่ง10คนนะ นั่ง2คนผมก็ทำมาแล้วนะครับ นั่ง2คนเนี่ยผมเอาแค่แผ่นหูแผ่นเดียว แล้วแผ่นที่เหลือเนี่ยผมเอาแผ่นบาง7มิลเนี่ยใส่เข้าไปอีก ข้างละ4แผ่น นั่งแค่2คนครับ2ถึง3คน2ถึง3คนนุ่มมากครับอันนั้นนุ่มมาก นะมันมีวิธีของมันนะครับ ไม่มีวิธีที่ถูกและที่ผิด มีแต่วิธีที่เหมาะสมที่สุดนะ จัดให้จ้ะ